สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอยู่กับผู้ช่วยวิจารณ์นะครับที่มหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็มีโครงการทำบุญและเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ผมเนี่ยได้พูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรเวชบรรณกรกุลนะครับในเรื่องของงานการกุศลทั้งหมดนะครับ ส่วนก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยครับเราจะมาชมพระสมเด็จที่อยู่ที่นี่นะครับที่ทางผู้ช่วยวิจารณ์เนี่ยได้คัดไว้แล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าลักษณะพระที่มีเนื้อและลักษณะพิมพ์ดังต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นชุดที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับกลุ่มที่จัดการประมูลเนี่ยที่มีมูลค่าตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้าน
ครับ
นะครับ โดยอันนี้เนี่ยเราก็จะมีการประเมินนะครับตามมาตรฐานการประเมินของ PSDAstandard ที่ได้รับการรับรองทาง ISO นะครับในเรื่องของมาตรฐานการประเมิน ซึ่งอันนี้ก็คือท่านผู้ช่วยได้คัดออกมาแล้วว่าในพระที่มีอยู่เนี่ยถ้าใครมาทำบุญเนี่ยก็จะมีมีเหลืออยู่ลักษณะประมาณนี้
ครับไม่มาก
ครับนะครับ
ไม่ไม่มาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่าหลังจากหลังจากผ่านวันประมูลไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าท่านที่มาหาพระบางทีอาจจะหายากขึ้นที่มีนี่เพราะว่าพอคนได้เห็นตัวอย่างไปแล้ว มันก็จะเกิดการเขาเรียกว่าเกิดการเทียบเอ้ยเรามาดูเอาเป็นเนื้อแบบนี้ดีกว่านะเพราะว่าจริงๆเนี่ยหลายท่านอาจจะบอกว่าพระราคาเนี่ยมันอยู่ที่เราตั้ง ซึ่งการมีการประมูลเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดตามนั้นคือมันมีการอ้างอิง ว่าพระที่มีลักษณะนี้เคยประมูลการกุศลไปในมูลค่าสมมติสามล้านนะครับแม้ว่าราคาประเมินอาจจะอยู่สิบก็ได้หรือสิบล้านในราคาประเมินที่อยู่ยี่สิบอันนี้มันแล้วแต่นะครับ ซึ่งอันนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ดูก่อน แล้วถ้าเกิดใครมาใครจำได้เอ๊ะเหมือนเราเคยเห็นนะแต่เราเรายังลืมอยู่
ครับ
นะก็ลองดูเดี๋ยวทางผู้ช่วยวิจารณ์นะครับที่อยู่ที่นี่เนี่ยท่านจะเป็นคนคัดไว้ให้นะครับแบ่งกลุ่มมาให้ตามที่ดูวันนี้เลยว่าใครชอบเนื้อแบบนี้พิมพ์ลักษณะนี้ก็มาดูนะครับ
ครับ
ซึ่งที่เห็นทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดเราประเมินนะครับชุดที่คัดมาก็จะประเมินมูลค่าอยู่ประมาณสิบห้าล้านถึงยี่สิบล้าน
ครับ
นะครับแล้วก็ผู้ช่วยวิจารณ์อยู่เนี่ยก็มีชาวต่างชาติ
ครับสิงคโปร์
มาสนใจเหมือนกัน
ครับสิงคโปร์คนจีน
ก็เข้ามาเหมือนกันนะครับ คือทั้งหมดนะครับมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะค่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าโดยพื้นฐานที่เนี่ยต่างกับที่อื่นตรงที่ว่าเป็นงานทำบุญ
ครับ
นะครับ ท่านทำบุญเข้ามาทำตรงกับที่นี่เลยนะครับ ส่วนพระนี่ก็คือมีผู้บริจาคนะครับ ก็คือพันโทดรไพโรจน์พนาลินก็คือบริจาคพระมานะครับส่วนผมเองเนี่ยก็มีความมา support นะครับ สนับสนุนในเรื่องขององค์ความรู้นะครับในเรื่องของการดูพระอะไรเนี่ยแล้วก็เรื่องการคัดพระนี่ก็มีการพูดคุยกับทางผู้ช่วยวิจารณ์ไว้เพราะเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับทางผู้ช่วยวิจารณ์ที่อยู่ที่เนี่ยก็จะทำหน้าที่คัดแยกพระตามที่ผมเนี่ยได้เลือกเอาไว้แล้วนะครับเพราะนี้อันนี้คืองานการกุศลจริงๆที่ทุกคนมาช่วยกัน แล้วที่ดีที่สุดคือท่านเนี่ยที่ดูนะครับแล้วมาเนี่ยแล้วท่านที่ทำไปแล้วเนี่ยก็คือท่านได้ทำบุญไปแล้ว
ครับ
นะครับทำบุญตรงไปแล้วด้วย ส่วนอันนี้ก็คือของที่ระลึก นะครับที่ผู้ที่มีจิตศรัทธาน้ำมันโทไพโรจน์ก็ดีนะมอบให้ทางผมและทีมงานที่มาช่วยกันนะครับในการอธิบายในการตรวจสอบด้วยนะครับมีตัวอย่างที่ไปเซอร์ด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราช่วยนะครับแล้วก็ท่านที่ทำบุญท่านก็ได้ของที่เป็นมงคลกลับไปเป็นที่ระลึกนะครับถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูองค์พระไปด้วยกันครับนี่นะครับอาองค์นี้นี่ต้องบอกนะครับว่าที่ผู้ช่วยวิจารณ์คัดเอาไว้เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะผิวลักษณะผงเกสรนะครับแล้วก็มีแป้งเหมือนแป้งโรยพิมพ์นะครับก็คือจริงๆแล้วก็คือเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าตัวแคลเซียมคาร์บอเนตองค์นี้มีความสมบูรณ์มากนะครับเนื้อเนี่ยถ้าเราส่องกล้องที่เป็น
ครับ ครับ
สิบ เอ็กซ์ เนี่ยเราจะเห็นหนึกนุ่มเลยผิวผงเกสร
ครับ
ลักษณะพิมพ์องค์นี้เนี่ยเราก็จะมีการประเมินอยู่ประมาณยี่สิบล้านนะครับองค์นี้นะครับ
ครับ
พระนะครับก็จะเป็นพิมพ์พุทธศิลป์ตามมาตรฐาน PSDAstandard เราเนี่ยสุโขทัยนะฮะเกศทะลุซุ้มนะครับอกผายแข้งสันชัดเจนนะครับแล้วก็ตรงนี้ฐานเขียงบริเวณนี้สอบตรงนะครับนี่เฉียงนิดนึงนะครับแล้วก็หลายคนชอบพระแนวนี้นะครับแล้วเวลาดูเนี่ยนุ่มนะครับนุ่ม
ครับ โอ้โฮนุ่มเลยเนี่ย
นะครับ นะครับองค์นี้เนี่ยถ้าเกิดใช้ไปเรื่อยๆนะครับใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับองค์พระเนี่ยผิวเนี่ยก็คือจะนุ่มฟูนะครับแต่องค์นี้คือสภาพที่ไม่เคยผ่านการใช้
ไม่เคย ช ใช้
นะครับไม่เคยผ่านการใช้นะครับต่อมานะครับองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยกำแพงเพชรที่เขาเรียกลุงพุทธกันนะครับ
สุโขทัยกำแพงเพชร
ประเด็นคือเราไปเรียกอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าไม่ตรงกันเป๊ะ
ไม่ตรงกัน
แต่แต่การจัดเป็นกลุ่มพิมพ์เนี่ยโอเคตามพุทธศิลป์นะครับใบหน้านะครับเป็นเห็นไหมครับเป็นข้าวหลามตัดเกศทะลุแบบผ้าซุ้มนะครับซุ้มตรงมาหักมุมนะครับแล้วพาดลงนี้อกผายแต่ผอมนะครับมีร่องสังคตินิดนึงแข้งสันข้อเท้าซ้ายอยู่ในข้อขวาชัดเจนนะครับฐานเขียงกันบริเวณนี้ตรงนะครับบริเวณนี้เฉียงซึ่งเนื้อผ้าเป็นแบบเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าสีอาจจะอ่อนกว่าหน่อยเห็นไหมครับก็คือนุ่มนะครับอันเนี้ยถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆนะครับจะเป็นกลุ่มพระหนึกนุ่มนะครับ
สุโขทัย อืม แต่ แต่ว่าสีนี่อ่อน
ให้ดู
อ่อนกว่านะ
อ่อนกว่านิดนึงอันนี้ก็ก็ขึ้นอยู่กับตัวของน้ำว่านน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับผงเกสรที่ใช้นะครับแล้วก็บริเวณด้านบนเนี่ยจะเป็นลักษณะเกศแบบพาดซุ้มองค์นี้คือถ้าเราลูบเนี่ยก็พาดซุ้มนะครับ
นิดเดียว ครับ อืม เดี๋ยวผม อืม
ต่อมานะครับองค์นี้นะครับองค์นี้พระเนี่ยจะดูดูล่ำนิดนึงนะครับแล้วก็เราจะเห็นได้ว่ามีเส้นเนี่ยนะครับเส้นแซมเส้นที่หนึ่งหนึ่งกับสองเนี่ยอันนี้เป็นพระประธานนะครับเป็นพระประธาน
พระประธาน
นะครับผิวเนี่ยด้านด้านอ่าด้านข้างด้านหลังเนี่ยมีลักษณะของเขาเรียกว่าอ่าเป็นพวกกลุ่มที่เป็นปูนที่อยู่ด้านในนะครับผุดขึ้นมาที่ผิวนะครับพระเนี่ยเป็นทรงพิมพ์พระแก้วนะครับมีหูสองข้างแข้งสันชัดเจนนะครับความธรรมชาติของผิวนะครับแล้วก็ มีลักษณะแขนที่ล่ำนะครับก็เป็นพุทธศิลป์แบบ ล้านนานะครับกลุ่มคล้ายๆพระเชียงแสนนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้กลุ่มหนึ่งนะครับอันนี้ จะมีรอยเจิมนะครับเนี่ยนะครับ
ปิดทอง
ปิดทองนะครับลักสามจุดด้วยกัน
ปิดทอง สามจุดครับ
นะครับ องค์นี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มพุทธศิลป์แบบรัตนโกสินทร์นะครับเราจะเห็นได้ว่า ด้านข้างพระกันเนี่ยเป็นลักษณะหูคนเห็นไหมครับหูปกติมนุษย์เนี่ยครับ นะครับ
อืม
นะครับเกศจริงๆแล้วเกศเอียงเล็กน้อยนะครับเนี่ยลักษณะของพุทธศิลป์ที่เราจัดเป็นรัตนโกสินทร์เนี่ยคือลักษณะเกศเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นเกศคดกริดนะครับเกศเอียงบ้างมาตรงนี้กลับมาใหม่นะครับหรือไปตรงนี้โยกกลับมาส่วนใหญ่จะ
มันแล้วแต่ใช่ไหมครับอาจารย์
ส่วนใหญ่จะเฉียงไปทางซ้ายแล้วกลับมาขวานิดนึงนะครับนั่นจะเป็นเกศ
อืม
ที่เขาเรียกว่าคดกริดนะครับแล้วใบหูเนี่ยจะเป็นลักษณะหูคนนะครับ
ปิด
องค์นี้ก็เป็นแบบเดียวกันนะครับก็คือผิวเนี่ยจะออกเหลืองๆน้ำอ้อยน้ำว่านผงเกสรนะครับ แล้วก็ลักษณะพิมพ์เนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์นี่ก็อยู่ในจุดที่เราประเมินอยู่ที่ยี่สิบล้านเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้อ่าอย่างเงี้ยมีรอยแตกอันนี้ให้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับ อย่างเงี้ยก็อาจจะอยู่ไม่ถึงสิบแล้วนะครับเพราะว่าถือว่าไม่สมบูรณ์
อืม ไม่สมบูรณ์
นะครับให้เป็นตัวอย่างเปรียบเทียบนะครับแล้วก็ พระอันนี้เป็นลักษณะพระอ่า นะครับ เป็นกลุ่มที่เป็น รัตนโกสินทร์เหมือนกันนะครับเกศลักษณะกรวยนะครับจดซุ้มนะครับแล้วก็อาจจะเอียงเล็กน้อยนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้ นี้นะครับ ผิวเริ่มเป็นผ้าผิวแกร่งแล้วนี่เขาเรียกหนึกแกร่งนะครับ
นึกนึกแก่งนะ
อ่าหนึกแกร่งก็คือจะขาวเหลืองขาวงาช้าง
ขาวงาช้าง
นะครับแล้วด้านหลังเนี่ยเราเห็นว่าจะมีเนี่ยรอยปูไต่นะเป็นจุดๆๆเนี่ยนะครับจะมีอยู่กับพระกลุ่มนี้นะครับ อ่าถ้าแกร่งมากก็จะเป็นถึงขนาดแตกลายสังคโลกนะครับนี่ก็ยังเป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับสวยงาม
อืม
องค์นี้นะครับอันนี้ก็จะมูลค่าเนี่ยไม่ถึงยี่สิบเหมือนกันเพราะอะไรครับ บริเวณข้อศอกซ้ายชายจีวรนะครับแตก
แตกอยู่
อันนี้ดูตัวอย่างนะวิธีดูนะครับนี่ นะครับก็จะมี ที่แตกนะครับ อ่าต่อมานะครับอ่าเดี๋ยวมาดูพิมพ์ เจ ดี นะพิมพ์ เจ ดี
ดี
พิมพ์ เจ ดี นี่องค์นี้สององค์นี้นะครับก็ประเมินนะฮะอยู่ที่
สององค์ นี่
ยี่สิบล้านเลยนะครับ
นี่องค์
ถ้าเป็นลักษณะนี้
ครับ
หนึ่งมีความสวยงามสมบูรณ์นะครับ เจดีย์เป็นทรง พระประธานของวัดระฆังเห็นไหมครับนี่ก็คือระนาบที่ถูกต้องนะครับนี่คือเจดีย์จะเป็นแบบนี้เป็นทรงระนาบสามเหลี่ยมและไม่มีชายจีวรนะครับ นี่พอเราดูนะครับ ผิวเห็นไหมครับ ด้านหลังเนี่ยมีลักษณะ เขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติมากนะเป็นการ ผุดของเนื้อเหมือนเนื้อผุพองอย่างนั้นนะครับ ทั้งรักทั้งอะไรนะครับและคราบต่างๆและผิวเนี่ยดูสวยงามมากนะครับ คือท่านที่ชอบพระสมเด็จเนื้อหนึกแกร่งนะถ้าดูที่ซุ้มเนี่ยจะบอกว่าใช่เลยแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับลักษณะผิวแบบผิวสังขยานะครับ อันนี้คือเป็นธรรมชาติที่สวยงามนะของ พิมพ์เจดีย์นะครับ นี่นะครับ เกศนะครับลักษณะกลวยจรดซุ้มองค์พระนะครับเป็นทรงสามเหลี่ยมเจดีย์เลยนะครับ ต่อมานะครับ อ่ะ องค์นี้เนื้อจะขาวหน่อยนะครับ
ขาว
ขาวแห้งนะครับ
ขาวแห้ง
นะครับ นี่นะครับองค์นี้ก็บิ่นนิดนึงนะครับนี่ก็ มูลค่าก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูเนี่ยเราก็ต้องเลือกด้วยนะครับองค์นี้ ผิวนะครับคล้ายๆกับผิว เปลือกไข่นกกระทานะครับเนี่ยเหมือนเลย
เหมือนเหมือนเปี๊ยบเลย
ถ้าเคยใครเคยกินไข่นกกระทานะครับจะเป็นผิวแบบนี้
เหมือนเปี๊ยบเลย
นะครับแล้วก็ ให้ผู้ช่วยลองคัดเอาไว้นะครับ
ครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยหายากนะครับ พิมพ์พระนะครับถ้าเรา คือลายของของไข่นกกระทาเนี่ยเราอาจจะทำให้ดูพิมพ์พระไม่ชัดแต่ถ้าดูดีๆก็จะเป็นสุโขทัยอยู่ดีนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับ เหลือก็จะมี มีเนี่ยรูปแบบทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ช่วยดูไว้นะครับว่าลักษณะเนื้อแนวนี้แต่ว่าต้องไม่มีชำรุดเมื่อกี้เราให้ดูตัวอย่างมาแล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับ
ถ้าใครจะเลือกนะครับก็ต้องให้มีความสมบูรณ์ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับอย่างเงี้ย
ครับ เดี๋ยวจะเรียกไว้ให้เลยว่าสส
ด้านหลัง
สมบูรณ์
เนี่ยเป็นผิวสังขยาอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับให้ท่านลองดูนะครับอันนี้คือเราคัด
ครับ
นะพระเนี่ยดีทุกองค์เพียงแต่ว่าถ้าเรามีโอกาสเลือก
ครับ
หลายท่านก็ชอบพระที่สมบูรณ์
ใช่
นะครับอย่างเนี้ยก็จะมีความพิเศษอย่างองค์เนี้ยเราเห็นเขาเรียกว่าอ่ามี นะครับ กรอบกระจก ด้านบนนะครับเป็นกรอบเส้นด้ายอีกทีนึงเนี่ยเป็นพระยุคปลายนะครับ
ครับ
ซึ่งมีเห็นไหมครับนูนขึ้นมานิดนึงจะคล้ายๆกับกลุ่มที่ใครเห็นพระบางขุนพรหมที่มียุคปลายเนี่ยก็จะมีกรอบเส้นด้ายอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็ เป็นอีกลักษณะหนึ่งของแม่พิมพ์อันนี้เหมือนกันครับผิวสวยนะครับองค์พระใหญ่เป็นพิมพ์พระประธานพระแก้วนะครับ
ล่ำบึก
จะล่ำนะครับคล้ายๆกับพระตระกูล ล้านนาตระกูลเชียงแสนนะครับแล้วก็เนื้อเนี่ยหนึกนี่คือกลุ่มเนื้อหนึกนะครับนี่เห็นไหมครับ เวลาดูแล้วเนี่ยคนจะแบบเขาเรียกว่าซึ้งชอบ เนื้อแบบนี้นะครับ จะเห็นรอยยุบรอยหด และความหนึกของเนื้อพระเนี่ยชัดเจนพระดูเหมือนนุ่มนะครับแต่ว่าแกร่งนะครับ แล้วก็เราเห็นอย่างเงี้ยตรงกลางจอเนี่ยรอยหนอนด้นนะครับ
ของต้น
พระที่มีความหนึกกันจะมีนะครับถ้าหนึกแกร่งก็จะยิ่งชัดกว่านี้แล้วก็มีรอยปูไต่นะครับ นะครับก็ได้ชมไปแล้ว
ครับ
การนี้ก็จะเป็นพระที่นะครับได้ผมได้มีการพูดคุยกับท่านผู้ช่วยวิจารณ์ไว้ท่านอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็
ครับ
ก็จะคัดไว้
คัดไว้ครับ
แยกตามประเภทไว้ให้
ครับ แยกไว้ให้
พระที่ดูวันนี้ทั้งหมดนะครับจะแยกไว้ให้สำหรับท่านที่มา
ครับ
แต่ว่าความสมบูรณ์เนี่ยจริงผู้ช่วยพยายามละแต่ว่า
แต่ต้องมาเลือกเองนะ
ต้องเลือกเองเป็นหลัก
ครับใช่
สาเหตุเพราะว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางทีมันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับแต่ละองค์
นะครับแล้วก็บางทีอ่ะ
ความชอบ
พระที่ดูสิบองค์ขึ้นไปเนี่ยบางทีมันมีโอกาสที่จะดูแล้วเบลอ
ครับ ครับ
อาจจะมีบางตำแหน่งกระเทาะ
ครับ
หรือแตกบ้างเนี่ยต้องมาต้องมาดูด้วยตัวเอง
แล้วก็เจ้าของชอบอย่างไหนด้วย
อ่านะครับ
ชอบแบบไหน
เขาบอกว่าพระแต่ละองค์เนี่ยมีเจ้าของอยู่แล้ว
ครับ ใช่
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือเชิญชวนนะครับท่านทำบุญตรงที่นี่ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมคุยกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เวชบรรณกรกุลนะครับเพื่อได้ดูความเป็นมาโครงการต่างๆนะครับและได้เห็นภาพสามเณรเนี่ยนะครับที่ได้เล่าเรียนสวดมนต์ด้วยอันนี้ครับท่านที่เขาเรียกว่าได้ทำเนี่ยก็คือชื่นใจผมเองก็ชื่นใจที่มาช่วยตรงนี้และทีมงานทุกคนนะครับ ยังไงวันนี้เดี๋ยวขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ช่วยวิจารณ์และฝากไว้ด้วยสำหรับท่านที่มาที่ที่นี่นะครับ
ครับผม
นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ